ไทรเซอราทอปส์ไดโนเสาร์จอมพลัง ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขามีสามเขา ซึ่งเอาไว้ใช้เป็นที่แขวนเสื้อคลุมได้ เขาไม่ใช่แรดนะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนมากก็ตาม เขาตัวโตจนมีน้ำหนักมากพอๆกับช้างเลยละ เขามีจงอยปากที่แหลมมาก แต่เขาไม่ใช่นกนะ ขากรรไกรของเขาคล้ายกับกรรไกรของคนทำสวน เขาเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมเมื่อจำเป็นต้องทำสวนที่บ้าน มันยากที่จะหาหมวกที่เหมาะกับเขา เขาชอบอาศัยอยู่แบบครอบครัว ดังนั้นไม่น่าแปลกใจเลย ถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆพาเขาไปเที่ยวในเขตชนบทด้วย และมีทุ่งเลี้ยงแกะด้วยแล้วก็ เขาจะเริ่มเล็มหญ้ากับพวกแกะทันที มันก็ทำให้เขานึกถึงอดีตนะสิ ผมชอบขี่หลังของเขา และจินตนาการว่าผมกำลังขับรถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ ร่างกายและขาของเขาแข็งแรงมาก จนเพื่อนๆสามารถสร้างกระท่อมไว้บนหลังของเขาได้ โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะถล่มลงมาเลยละ เขาชอบเตะให้ฝุ่นฟุ้งเต็มไปหมดเพื่อทำให้ศัตรูกลัว ดังนั้นผมจึงต้องตามหลังเขาพร้อมด้วยไม้กวาดอยู่เสมอ ถ้าเพื่อนๆไปงานเลี้ยงวันเกิด และปิดท้ายงานเลี้ยงด้วยการเล่นเกมระเบิดลูกโป่ง แล้วดูซิว่าใครจะระเบิดลูกโป่งได้มากที่สุด เพื่อนของผมก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาสามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้หมดในคราวเดียว บางครั้งพวกเราก็จินตนาการว่าพวกเราเป็นนักแสดงละครสัตว์ และเราก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่น คุณรู้ไหมว่าเพื่อนของผมคือใคร ไทรเซอราทอปส์ตัวนี้ล่ะที่นอนกับผมทุกคืนเลย ราตรีสวัสดิ์นะ